ตัวเองก็ยังต้องนำเข้าตัวเองเหรอ
อันนี้ มันจะ
นี่
คอนเสิร์ตใหญ่คุณจะมาแล้วนะพูดไปนะ
นักร้องเสียงบี้อะไรก็ได้
เออของจองของจองเข้าตัวเองหน่อย
เออ ใช่
นักร้องเสียงจักรจี โจอี้ภูวศิษฐ์
โคตรดีโคตรดี
คม
นักร้องเสียงจักรจีโจอี้เองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยสัตว์ อย่าบอกว่านี่คือ
ขึ้นแบบ ไปเดือนหก
ชื่อโปรยคอนเสิร์ตใหญ่มึงนะไม่ใช่นะ
ใช่ครับเป็นวันนี้ได้แล้วครับเนี่ย
เอาไปใช้เลย
เอาใช้เลยนะ
เตรียมพบกับนักร้องเสียงจักรจี้โจอี้ภูวศิษฐ์
เอ้ยแต่จักรจีดี
เด็กจักรจี้ พี่ครับขอไอ้เลื่อนเนื้อขึ้นอีกครับ
เพลงมึงไม่ใช่เหรอ ไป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 
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
เสียงอยู่ใส่เสียง
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักเลยขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงคาถาที่มีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกันกลัวว่าใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียว พร้อมกันหน่อยจ้า โอเค ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจต้องมีแต่ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอ รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร พี่ชูช่วยหน่อยครับไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน โอ้ยขอบคุณครับ
พี่ชู80ดื่มนะครับ นั่งเป็นบาร์โฮสเลย เขาข้างหลังบอกเอาอีกนะข้างหลังมีตะโกนมาเอาอีก
เอาอีกเพลง
คุณโจอี้ภูวศิษฐ์นี่คุณกำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ จริงๆจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับเลย เรียกว่าคอนเสิร์ตแรกครั้งใหญ่ในชีวิตของผมเลยครับ
พี่ว่า กูกำลังมองมึงอยู่ว่าแล้วคอนเสิร์ตใหญ่กับคอนเสิร์ตแรกครั้งใหญ่ต่างกันตรงไหนนะ
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครับ
จริง ไอ้คอนเสิร์ตแรกครั้งใหญ่
ไอสัตว์งงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วกูจะซื้อบัตรถูกไหมเนี่ยกูจะซื้อคอนเสิร์ตใหญ่หรือคอนเสิร์ตแรกหรือคอนเสิร์ตครั้งใหญ่แรกแรกของมึง
ได้ครับก็จริงๆมีคอนเสิร์ตครับคิดว่าได้เป็น วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ครับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวขายบัตร
ขายบัตรเมื่อไหร่ขายบัตรเมื่อไหร่
ขายบัตรวันที่ 1 ตุลาคมนะครับเดี๋ยวรอติดตามในเพจโจอี้ภูสิทธิ์นะครับ
โอเค เฮ้ยแล้วนี่เมื่อกี้มีแฮชแท็กมาเลยคู่จิ้นคู่จิ้นคู่ใหม่
ขอบคุณครับ
ชูอี้
ชูอี้
เฮ้ย
เชีย ชูอี้ ชื่อน่ารักสัตว์ชูอี้
จูจูชุย
เย้ด
น่ารักอ่ะ
วงการวายต้องสะเทือนน่ะ
Why you do that ไง
ขอบคุณครับ
วงการ why you do that คุณโจอี้ผมไปฟังคุณร้องไอ้พี่ปัมมี่อ่ะ
ครับ
พอมากคุณลองอีกสักเพลงได้ไหม
ได้ดิ
เพ
ได้ครับ
ลงพี่ปัมมี่อ่ะ
อ๋อได้เลยครับ
ได้ดิได้ดิได้ดิ
พี่หยีขึ้นคอร์ด A หน่อยครับ
มันแน่ไอ้หยีมันมือกลอง
ขอคีย์จากมือกลองซะแล้วคำหาตั้งนาน
มือกลอง ไอ้เชี่ยมึงไปบอกมือกองคอร์ดเอไม่ได้
ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
เอ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
จะกลับไปทางนั้นเหรอ
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ โอ้ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อย ช่วยบอกรักฉันบ่อยๆวอนเธอจงอย่าจืดจางใจคงบางถ้าขาดเธอ หากแม้นวันใดที่ไม่มีกันคงช้ำเธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดพร้อมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา มีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเป็นให้นี่ให้ทุกวัน โอ้ ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน โอ้ ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่นคำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ่อนอ่อนคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปลอบขวัญให้คืนกลับมาใครหนอใครจำพรากพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อนคำรักชวนใจอ่อนเพ้อรำพันครวญคร่ำเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อลงลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยายถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมาโอ้ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อลงลอยหลุดไปโอ้ ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ โอ้ ย เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด ลมเพลมพัดพาเราพราก ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง โอ้
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
โอเค โอ้โหก่อนที่จะไปชมโจอี้นะอยากจะถามว่าไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย หายไปหมด
ไอ้เหี้ย หายไปแถบนึงอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย คุณโจอี้คุณได้มีโอกาสได้ยินข่าวน้ำท่วมอะไรกันมาบ้างไหมฮะ
ครับ จริงๆอยากบอกว่าผมอะตอนไปบวชผมไปบวชที่เชียงรายด้วยครับพี่บ๊อบ
เป็นไงบ้าง
แล้วทีเนี้ยเชียงรายตรงเขาฝนตกทุกวันเลยครับเลยคิดว่าโอ้โหแบบอันตรายมากพอได้ยินข่าวนี้ก็ตกใจครับก็
อืม อืม
ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคกับ WHYLIVE ด้วยนะครับ
อืม โอ้เดี๋ยวนี้มึงพูดเก่งแล้วเนี่ย
มีให้อ่านครับตรงนี้ <laughs>
อ๋อ